ผมช่างหนุ่มลำโพงบลูทูธ DIY จังหวัดชัยนาทนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเปิดตัวนะตู้รุ่นใหม่นะครับจากค่ายโซนไทยนะครับตัวนี้เป็น 6.5 นิ้วนะครับเป็นตู้ออเดอร์ 6 นะฮะคล้ายๆเป็นพาร์ทนะครับหลักการทำงานเขาใช้ ทั้งหน้าดอกแล้วก็หลังดอกนะครับจะไม่เหมือนตู้แบนพาร์ทนะตู้แบนพาร์ทจะใช้การทำงานแค่อย่างเดียวนะครับคือหน้าดอกนะแต่ตัวนี้ใช้ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับพูดง่ายๆว่าเขามี2 port เนาะ ครับตัวนี้ลูกค้าจัดของมาเองนะครับผมตู้ ดอกนะครับลูกค้าจะมาเองหมดแหลมเป็นของอัลพายนะส่วน sub เป็นของ 6.5 Platinum X ตัวพรีเมียมนะครับส่วนดอกแสงกลางผมไม่แน่ใจนะเป็นขนาด4 นิ้วแบบกลมนะครับก็มาควานแต่งเอาหน่อยนึง แล้วก็ให้ผมหุ้มหนังเป็นสีดำนะครับผม ก็ภายในก็นี้จะเป็นอะคริลิกหน้าหลังนะเลือกสีได้นะครับแล้วแต่ชอบเลยอยากได้สีอะไรแจ้งผมได้นะครับผม ก็งานภายในก็มีอะไรลูกค้าเตรียมแอมมานะครับแอมตัวนี้ก็โมแล้วโมให้แล้วแล้วก็แบตเตอรี่นะครับอันนี้ของผมเองนะชุดไฟของผมเอง ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ 6S 15 แอมป์นะครับนะเป็น B เป็น 60 แอมป์นะ แล้วก็ step up ตัว 1,200 วัตต์นะครับแล้วก็มี network นะครับหรือ cross 2ตัวนะ ลูกค้าอยากใส่จัดให้ครับ แล้วก็ให้เพิ่มพัดลมโอ้โหแน่นตู้มากใบนี้แน่นมากจริงๆแน่นจริงๆเลยแล้วตู้ออโต้6เสียงมันดีมากนะครับมันมีเบสมีหัวมีท้ายนะมันค่อนข้างเสียงดีมาก ดีกว่าตู้แบนพาร์ทอ่ะมันฟังผมว่ามันฟังดีกว่านะ ก็เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันนะครับว่ามันดีจริงไหม
พิเศษคนซักโชว์การระวังกันในเพลงหักคอ เธอจากไปอยู่กรุงในลงบานทุกหัวใจวังเวตอนที่เธอจากไปพี่วันไปไม่เคยคืนเกกลัวเธออยู่คนเธอเด็กกลัวเธอละจะลืมไอ้เทก็ต้องเทก็เพลงมีซอไปอยู่กรุงสบายเขียนจดหมายไว้คุณพ่อไปอยู่กรุงได้ดีนุ่มเศรษฐีเข้ามาพอดอกถูกหลอกละมานักหน้างอรางวัลที่มันชีก็นักยกคอฮักคอไอเทฮักฮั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 กคอฮักคอไอเท เคสเลย
ขอยานวดด้วย
คนคงยังลุกซองสั้นบ้านฉันแล้วก็เรียกไอ้เทจนได้ถึงบ้านป้องเองขอบนถึงปืนป้องเชงแป้งแป้งหัวเทงฮักคอฮักฮักคอฮักคอไอ้เทวันนี้เธอกลับมาหนุ่มบานาใช้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองใต้จะไม่บ้างเองคนใต้ต้องช่วยตัวเองคนชอบเล่นเวทีฮักคอฮักฮักคอฮักคอไอ้เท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 
เสียงเอาเรื่องครับเสียงดีมากนะแต่ข้อเสียอย่างเดียวคือดอกเขาจะทำงานหนักมากนะครับจะเด้งเยอะนะหาดอกที่มันทนๆหน่อยนะครับถ้าอยากจะเปิดแรงๆนะครับผมก็ยังไงถ้าชื่นชอบนะครับฝากผลงานมาด้วยนะก็จะให้ผมประกอบจะซื้ออุปกรณ์มาให้ผมประกอบเองก็รับนะครับหรือไม่มีอะไรเลยจะสั่งกับผมให้ผมของผมทุกอย่างก็ได้นะครับก็รับหมดเช่นกันนะก็ยังไงจะส่งการแล้วนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ